ตัวอย่าง เจ็ดจุดห้า ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามเนี่ยนะคะ โจทย์ให้ลำดับนะคะลำดับอะไรนะคะลำดับนะคะสองส่วน n นะคะไอ้สองลบ n ส่วนด้วยนะคะ square root เจ็ดบวกหก n กำลังสองนะคะอ่ะโจทย์ข้อนี้นะคะเราได้ an นะคะวงไว้อย่างนี้นะ an นะคะจะเท่ากับนะคะสองลบ n นะคะส่วนด้วย square root เจ็ดบวกหก n กำลังสองนะคะเราหาลิมิตของ an เลยค่ะลิมิต an นะคะเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ค่ะนะคะเราก็จะต้องหาลิมิตของนะคะสองลบ n นะคะส่วนด้วย square root เจ็ดบวกด้วยหก n กำลังสองค่ะนะคะ n เข้าใกล้ infinity ค่ะนะคะโจทย์ข้อนี้จะแตกต่างจากโจทย์ข้อหนึ่งและข้อสองนะคะโจทย์ข้อนี้เรามี square root เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเวลาที่เรานะคะจะใช้ตัวนำนะคะอ่าเราก็จะได้ลิมิตเมื่อ n เข้าใกล้ infinity เวลาที่เราจะใช้ตัวนำนะคะเครื่องหมายนะคะหรือสัมประสิทธิ์ตัวเลขอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่หน้าตัวนำเราจะต้องนำมาทั้งหมดนะคะเอ่อตัวเศษก่อนนะคะตัวเศษคือสองลบ n นะคะแน่นอนตัวนำของเราคือ n กำลังหนึ่ง n กำลังหนึ่งนะคะเราต้องนำลบมาด้วยค่ะนะคะเพราะฉะนั้นตัวนำนะคะของตัวเศษนะคะในข้อนี้คือลบ n ค่ะนะคะลบ n นะคะะพอลบ n ปั๊บนะคะเราไปดูที่นะคะตัวส่วนค่ะตัวส่วนนะคะถ้านะคะเราพิจารณานะคะอ่ะเจ็ดบวกหก n กำลังสองแน่นอนนะคะตัวนำตัวนำคืออะไรตัวนำคือหก n กำลังสองถูกไหมคะแต่แต่เรามีอะไรคะเรามี square root พอเรามี square root square root ของเจ็ดบวกหก n กำลังสองตัวนำที่เราจะต้องนำมาหาลิมิตนะคะคือ square root ของ หก n กำลังสองค่ะนะคะมี square root คุมอยู่ต้องเอา square root มาด้วยนะคะเท่ากับว่าเราก็จะได้ตัวนำของตัวส่วนก็คือ square root หก n กำลังสองค่ะ square root นะคะ หก n กำลังสองค่ะ ตัวนี้ก็เป็น square root หก n กำลังสองค่ะ นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะอ่ะ เสร็จแล้วนะคะ square root นะคะ square root ของ a คูณ b ถ้าใครจำไม่ได้นะคะ เราสามารถแยกได้เป็น square root a คูณกับ square root b ค่ะ นะคะ เราสามารถแยกได้เป็น square root a คูณ square root b นะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะเราก็จะได้เป็นลิมิตนะคะเมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะคะของลบ n นะคะ เราก็จับแยกเป็น square root หก คูณกับ square root ของ n กำลังสองค่ะ นะคะ คูณกับ square root ของ n กำลังสองนะคะอ่ะเสร็จแล้วยังไม่จบนะ พอเราจับแยกแล้วนะคะ ตีเส้นเศษส่วนก่อนนะคะ square root หกเนี่ยติดออกมาแบบนั้นได้เลยนะคะแต่ว่า square root a กำลังสองค่ะ square root n กำลังสองตัวนี้นะคะ เราจะได้เท่ากับนะคะค่าสมบูรณ์ของ n นะคะเสร็จแล้วพอค่าสมบูรณ์ของ n เขาจะเท่ากับ n นะคะเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ค่ะ เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะคะแสดงว่านะคะบรรทัดต่อไป เราก็จะได้เป็นลิมิตเมื่อ n เข้าใกล้ infinity ของลบ n นะคะส่วนด้วย square root หกนะคะคูณอยู่กับ n ค่ะ นะคะ square root หกคูณอยู่กับ n ครูใส่วงเล็บนะคะคั่นไว้ให้เรานะคะเสร็จแล้วนะคะจะเห็นว่านะคะเราสามารถจะตัด n กับ n ได้ถูกไหมคะเราสามารถจะตัด n กับ n ตัวนี้ได้นะคะพอตัดไปแล้วนะคะเราได้อะไรนะคะข้างบนตัดแล้วนะคะเราเหลือลบหนึ่งเนาะนะคะถูกไหมคะ n ตัด n นะคะตัวบนเหลือหนึ่งนะคะ take limit ได้เลยค่ะนะคะพอเรา take limit นะคะเราจะได้เป็นลบหนึ่งส่วน square root หกค่ะ ลบหนึ่งส่วน square root หกค่ะ นะคะ ลบหนึ่งส่วน square root หกแสดงว่าอะไรคะ เป็นค่าคงที่แสดงว่าหาค่าได้ พอหาค่าได้แสดงว่าอะไรแสดงว่าลำดับลู่เข้าค่ะ ดังนั้นลำดับ ลู่เข้านะคะ และ ลู่เข้า สู่ ลบหนึ่งส่วน square root หกค่ะนะคะ ตอบนะคะ ค่ะ ข้อสี่นะคะ โจทย์ให้นะคะลำดับลำดับอะไรนะคะลำดับของนะคะไซน์นะคะลำดับไซน์ของพายส่วนสองบวกหนึ่งส่วน n นะคะลำดับของนะคะไซน์พายส่วนสองบวกหนึ่งส่วน n นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เจอโจทย์ปั๊บนะคะ เราดูนะ โจทย์ข้อนี้นะคะ an คืออะไรนะคะ โจทย์ข้อนี้นะคะ an คือนะคะไซน์ของพายส่วนสองบวกด้วยหนึ่งส่วน n นะคะ ตัวนี้นะคะคือ an ตัวนี้นะคะคือ an เขาให้เราเช็คว่าลำดับลู่เข้าหรือลู่ออกนะคะ เจอโจทย์ปั๊บนะคะ เราหาลิมิตของ an เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เลยค่ะ นะคะลิมิตของ an เมื่อ n เข้าใกล้ infinity เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ เราก็จะต้อง take ลิมิตของอะไรนะคะ ของไซน์ พายส่วนสอง บวกด้วยหนึ่งส่วน n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ค่ะนะคะลิมิตของไซน์พายส่วนสองบวกหนึ่งส่วน n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะคะ เสร็จแล้วพอเวลาที่เราเจอนะคะลิมิตของฟังก์ชันตรีโกณนะคะ หรืออาจจะเป็นฟังก์ชัน log หรือ exponential เนี่ยนะคะ เวลาที่เรา take limit นะคะ เราสามารถนะคะจะนำนะคะลิมิตนะคะเข้าไปนะคะ take limit ข้างในได้เลยนะคะ โดยที่นะคะตัวไซน์ตัวนี้นะคะ เรานำออกมานอกลิมิตได้นะคะ take limit นะคะของก้อนที่เป็นนะคะค่ามุมของไซน์นะคะ อ่ะ เรานะคะหาลิมิตของ an นะคะเมื่อ n นะคะอ่ะเดี๋ยวเรางงนะเอาใหม่ เราหาลิมิตของ เราหาลิมิตของ an เมื่อ n เข้าใกล้ infinity จะเท่ากับลิมิตของไซน์พายส่วนสองบวกหนึ่งส่วน n นะคะเมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะได้เท่ากับนะคะไซน์ของนะคะไซน์ของ นะคะ ไซน์ของลิมิต เราแยกหาลิมิตแต่ละตัวเลยค่ะ ลิมิตนะคะ ของพายส่วนสองเมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะคะ บวกด้วยนะคะลิมิต ของหนึ่งส่วน n นะคะ เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ค่ะ นะคะ พายส่วนสองเป็นค่าคงที่นะคะพายส่วนสองเป็นค่าคงที่นะคะลิมิตของค่าคงที่จะเท่ากับค่าคงที่นะคะ เพราะฉะนั้นลิมิตของพายส่วนสองนะคะ เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ก็จะเท่ากับพายส่วนสองค่ะ นะคะ ในขณะที่นะคะลิมิตของหนึ่งส่วน n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity ลิมิตตัวนี้ค่ะ ลิมิตตัวนี้นะคะเราจะได้เท่ากับนะคะหนึ่งส่วน infinity หนึ่งส่วน infinity มีค่าเท่ากับศูนย์ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะลิมิตของหนึ่งส่วน n เมื่อ n เข้าใกล้ infinity นะคะลิมิตตัวนี้นะคะจะมีค่าเท่ากับศูนย์ค่ะนะคะเท่ากับว่านะคะเราจะได้เป็น sin พายส่วนสองนะคะบวกด้วยศูนย์ถูกไหมคะบวกศูนย์นะคะขอไม่เขียนนะเพราะฉะนั้นเราก็จะเหลือเพียงนะคะลิมิตที่ได้มีค่าเท่ากับ sin พายส่วนสอง ไซน์พายส่วนสองนะคะหาค่าออกมา ไซน์พายส่วนสองนะคะจะมีค่าเท่ากับหนึ่งนะคะหนึ่งแสดงว่านะคะลิมิตนี้หาค่าได้ พอลิมิตหาค่าได้นะคะแสดงว่าลำดับลู่เข้าค่ะ ดังนั้นนะคะลำดับ ลู่เข้า แล้วก็นะคะลู่เข้าสู่หนึ่งค่ะ ตอบได้เลยนะคะ